บอสถือเป็นไง
หรือยังคะ
สวัสดีครับ
พร้อมนะคะ ค่ะ ค่ะขอถามอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก่อนนะคะ ในส่วนที่ในวันนี้ค่ะทนายธรรมราชเนี่ยเขาได้มีการไปแจ้งความในสิ่งที่เราได้มีการพูดพาดพิงทางศาสนาเนี่ยในส่วนตัวเรามองว่ามันเป็นการพาดพิงเป็นการดูหมิ่นจริงๆไหมหรือว่ายังไงอยากให้อธิบายอีกรอบหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่มันก็ไม่ได้เป็นการพาดพิงหรือว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีศาสนาอะไรหรือเป็นการดูถูกเหยียดหยามเพราะว่าอาจารย์พูดตามหลักสัจธรรมจริง
อุ้ยขอโทษครับ
คือในสังคมปกติหรือวัดวาอารามปกติเนี่ยมันมีสถานที่แบบนั้นจริงๆก็คือสถานที่รกร้างว่างเปล่าศาลาที่ใหญ่เกินกว่าความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเกินกว่าวัตถุโบราณอะไรที่มันมีมากมายมหาศาลที่สร้างเกินกว่าพอดีเสียเงินเสียทองมากมายมหาศาลแต่ไม่เอาเงินจำนวนนั้นหรือไม่เอาเหตุปัจจัยของคุณคุณประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยที่ไปหามาได้เนี่ยเอามาสร้างจิตใจคนเอามาสร้างธรรมะหลักเหตุหลักผลของตามคำสอนพระเจ้าเนี่ยมาสร้างใจมาสร้างความรู้แต่กลับไปสร้างวัตถุกันหมดอย่างเงี้ยจนนำมาซึ่งการเสื่อมเสีย
ฝนตกครับ
การเดือดเนื้อร้อนใจแก่พุทธศาสนิกชนในปัจจุบันด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงไม่ได้มีการบริภาษหรือว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามต่อศาสนาแต่เราต้องการให้ความรู้ให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งว่าเออเราควรสร้างหลักคำสอนในใจคนนะไม่ใช่ไปสร้างวัตถุเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากตรงนี้ให้เข้าใจมุมมองบริบทว่าอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการทำลายพระศาสนาแต่มีเจตนาในการจรรโลงให้ถูกต้องว่าโอเควัตถุจะสร้างก็สร้างไปแต่สร้างให้เกิดความพอดีแต่อย่าลืมทอดทิ้งการสร้างหัวใจคนโดยหลักคำสอนพระเจ้าต่างหากนี่คือเรื่องสำคัญ
ช่องสามครับ
บางส่วนที่เขาได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างวัดสร้างศาลาสร้างศาลาศาลาเนี่ยเขาก็มองว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วพุทธศาสนิกชนบางส่วนเขาก็ได้ใช้ประโยชน์ได้ทำประโยชน์อยู่ซึ่งตรงนี้ค่ะมันอาจจะไปขัดแย้งกับที่ทางอาจารย์เบียร์คิดนิดนึง
ฝนตกครับ
คือในสิ่งที่เป็นประโยชน์อาจารย์ไม่ได้ห้ามไงสิ่งที่เป็นประโยชน์ย่อมดีอยู่แล้วแต่ที่อาจารย์ห้ามคือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์คือเกินกว่าพอดีเกินกว่าจำเป็นคือเอาไปทำอะไรอ่ะมันก็กลายเป็นของที่ฝุ่นเกาะหมาเข้าไปนอนนกเข้าไปขี้อย่างที่อาจารย์พูดไว้ตอนแรกก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆเราสามารถไปหาได้เลยอย่างวัดวาอารามบางวัดที่เป็นวัดร้างในปัจจุบันเนี่ยอย่างรองผอสำนักพุทธก็ยังพูดอย่างเงี้ยว่ามีวัดร้างมากมายแต่มีพระจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียวเพราะว่าไม่มีการสร้างคนไม่มีการสร้างคุณธรรมจริยธรรมไม่มีการสร้างพระธรรมวินัยให้เกิดขึ้นในใจของพระไม่พระเนี่ยปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ศึกษาปริยัติปฏิบัติแล้วจนออกมาเป็นผลของปฏิเวทคือผลของการกระทำมันจึงนำมาซึ่งการทำให้ศาสนาเราเนี่ยขาดขาดผู้มีคุณธรรมจริยธรรมขาดพระภิกษุผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมฎิกาทรงแม่บททรงอัฏฐพิชนะในการขวนขวายในการออกมาบอกสอนธรรมะของพระเจ้ามันก็เลยกลายเป็นว่าวัดหนึ่งมีพระรูปหนึ่งเฉพาะวัดที่ไม่ดีอาจจะเฉพาะวัดที่มันเป็นวัดร้างแล้วต้องหาพระเนี่ยไปจำนำพรรษา แต่เราลืมไปว่าเวลาเขามาบวชเสร็จปุ๊บเนี่ยบวชตามประเพณีปู่ย่าตายายเสร็จปุ๊บก็สึกออกไปไม่ก็ขาดผู้เป็นมูลรากคือผู้เป็นอาจารย์ในการสอนธรรมะให้กับฆราวาสญาติโยมสืบต่อไปมันก็จะเหลือแต่อะไรเหลือแต่ศาลาวิหารโรงธรรมที่ว่างเปล่าจากพระภิกษุสงฆ์ที่ขวนขวายในการบอกสอนธรรมะให้ฆราวาสญาติโยมเหลือแต่พระที่ทำพิธีกรรมรับสังฆทานกลับบ้านแต่ไม่มีใครสามารถสอนหลักคำสอนหรือหลักธรรมะตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงของคำสอนพระเจ้าได้
ค่ะ
กับเหตุการณ์วันนี้ค่ะที่ทนายธรรมราชเขา
ถูกทำร้ายใช่
ถูกทำร้ายร่างกาย กลางวงสัมภาษณ์
แล้วมีคนตั้งข้อสังเกตบางส่วนว่าอาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เบียร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ ตรงนี้อยากให้ชี้แจง
ถามถามคุณแพรรี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนค่ะ
อ๋อ
เขาเขาเป็นความเห็นให้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออมาเป็นความเห็นกันก่อน
ใช่ลูกศิษย์อาจารย์ไหม
ไม่ใช่อะนะเออคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าบริบทบางบริบทมันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยเราต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองก่อนว่าเราไปสร้างเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้คนรู้สึกไม่พอใจเรารังเกียจเดียดฉันเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก่อนจะโยนความผิดให้คนอื่นว่าเอ้ยเราจ้างวานมาไหมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หรือเปล่าหรือใครเป็นคนจ้างวานมาก่อนที่จะไปโบยความผิดให้ใครกลับมาดูตัวเองว่าการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นความรู้สึกตัวเองเนี่ยเขาควรจะโทษตัวเองก่อนว่าผลจากการกระทำเนี่ยเราพูดอะไรออกไปใครเกลียดก็ได้อาจารย์มีคนรักอาจารย์ก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาอาจารย์ก็ต้องยอมรับผลของการกระทำของตัวเองแต่ในเมื่อเขากระทำสิ่งใดเขาย่อมยอมรับผลของการกระทำของตัวเองให้ได้ไม่ใช่ไปโยนความผิดใส่ให้คนอื่นอันนี้มันเป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นเนาะพระอาจารย์ไม่เห็นด้วยแล้วก็อาจารย์ไม่ได้ลงมือกระทำในเรื่องนี้แน่นอนมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้แต่ส่วนใครจะไปทำก็อาจจะชอบเราหรือติดตามเราหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ไม่สามารถไปควบคุมได้แต่อาจารย์บอกเสมอลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยอย่าไปยุ่งอย่าไปวุ่นวายกับใครใครจะด่าทอต่อว่าอาจารย์ให้เราสงบงบเงียบทำตามหลักคำสอนพระเจ้าไม่ต้องไปยุ่งกับใครมีความเมตตาสงสารต่อเขาอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครดีที่สุดอาจารย์ย้ำเรื่องนี้เสมอ
แล้วอาจารย์เห็นด้วยกับพฤติกรรมของคนที่ไปก่อเหตุลักษณะนี้ไหมคะ เมื่อเช้าก็สองคน แล้วก็อ้างเรื่องศาสนาโกรธแค้นที่มีการพาดพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นด้วยกับประเด็นนี้ไหมคะ
ผมมันต้องไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะมันเป็นเรื่องของความรุนแรงเป็นเรื่องของการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เรามีความเมตตาให้รู้จักอภัยซึ่งกันและกันดังนั้นในบริบททั้งหลายก็ขอวอนถึงสังคมเลยว่าเวลาเห็นต่างหรือไม่เห็นด้วยกับอะไรแม้เราจะไม่ชอบใครก็ตามเนี่ยอย่าลงมือทางการกระทำอย่าไปทำร้ายร่างกายใครอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนใครให้อภัยแก่เขาเจริญเมตตาต่อเขาแม้บางทีมันฟังอะไรมารู้สึกขัดหูขัดตาขัดใจให้ทำอย่างเดียวคือปรารถนาดีกับเขาเจริญเมตตาเบื่อเขาให้อภัยกับเขาไปอย่าไปโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกับเขาเลยขอฝากทุกๆคนเลยเวลาไม่เห็นด้วยกับใครอย่าใช้ความรุนแรงสำรวมระวังที่ตัวเองแก้ไขที่ความรู้สึกตัวเองดีกว่า
อืมมองยังไงที่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยค่ะก็จะอ่าทุกคนจะคาดหวังหรือว่าพุ่งมาที่ทางด้านของอาจารย์เบียร์ค่ะว่าเอ๊ะเบื้องหลังไหมหรือว่าใช่คนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
คือคนมันก็ต้องมองอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเพ่งเล็งมาที่อาจารย์เนี่ยเขามีปัญหากับอาจารย์โดยตรงมันจะไปเพ่งเล็งคนอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าเขาโดนทำร้ายจากการกระทำของเขามันก็ไม่แปลกที่จะเพ่งเล็งไปหาคู่กรณีก่อนแต่คำถามคืออาจารย์ไม่ได้ทำอะไรถ้าเห็นว่าอาจารย์ทำผิดจริงก็สามารถหาหลักฐานมาได้มาแย้งกับอาจารย์ว่าเออเนี่ยมันจากคนตื่นธรรมนะจากอาจารย์เบียร์นะเป็นคนสร้างเหตุปัจจัยนี้ขึ้นมาเป็นคนลงมือกระทำทำวิธีนี้เป็นคนจ้างวานคนไปทำร้ายก็จะหาหลักฐานมาได้ก็หาหลักฐานมาฟ้องร้องกับอาจารย์ได้แต่อาจารย์ไม่มีปัญหาใครแม้ปัญหานี้จะจบไปแม้จะเกิดเหตุด้วยใครแล้วก็แล้วแต่คนจะพยายามให้อาจารย์ฟ้องกลับแค่ไหนก็ตามถ้าอาจารย์พ้นจากมลทินเรื่องนี้ได้อาจารย์ก็ไม่ฟ้องเพราะทำตามหลักคำสอนพระเจ้าว่ามีความเมตตาสงสารต่อเขาดีกว่าเพราะเขาคงจะมีความทุกข์มากเพียงพอแล้วกับเหตุปัจจัยที่เขากำลังพยายามเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นพระเจ้าสอนอาจารย์เสมอว่าอย่าไปบริโภคร่วมกับคนที่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อเราอย่าไปบริโภคร่วมกับคนที่เกลียดชังใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงเพราะถ้าเราไปบริโภคร่วมกับเขาเราก็มีความผิดร่วมกับเขาด้วยเพราะนั้นอาจารย์ไม่ขอกินอาหารในคำด่าในคำสาดร้ายป้ายสีนั้นไม่ขอกินอาหารนี้ร่วมด้วย
แม้ว่าอาจารย์จะพูดว่ามีการให้อภัยจะไม่มีการดำเนินคดีกลับแต่ว่าในส่วนอีกฝ่ายหนึ่งตอนนี้ก็คือเรื่องมันเป็นคดีความไปแล้วเนี่ยเราจะมีการเตรียมรับมือหรือว่าเตรียมพร้อมกับเรื่องนี้ยังไงคะอาจารย์
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการของความยุติธรรมคือถ้ามันจำเป็นต้องทำไปตามกระบวนการไหนก็ตามของกฎหมายอาจารย์ก็รักษากฎหมายพระเจ้าบอกว่าธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยให้อารุ่มอร่วยก่อต่อกฎหมายบ้านเมืองพระอาจารย์ก็ต้องอารุ่มอร่วยต่อกฎหมายบ้านเมืองว่ายังไงกล่าวร้องทุกข์กล่าวโทษมายังไงอาจารย์ก็ไปแสดงความเจตจำนงไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไปแสดงหลักฐานว่าอาจารย์มีเจตจำนงในการทำหรือไม่ทำสิ่งใดก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย
ค่ะจนถึงวันนี้ด้วยความเห็นต่างที่ไม่ตรงกันทั้งเรื่องของศาสนาแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรามีอยากเรามีอะไรที่อยากจะสื่อสารหรืออยากจะพูดไปถึงทนายธรรมราชไหมคะณจุดๆนี้
ก็ อยากจะฝากเรื่องเดียวว่าอยากให้วางวางลงบ้างอาจารย์ขอฝากเรื่องการวางวางลงเพราะเรามั่นใจว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็อยู่ในการปฏิบัติธรรมเหมือนกันมีครูบาอาจารย์ที่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ในหมวดอยู่ในกฎของการปฏิบัติธรรมตามธรรมไม่ว่าจะเป็นสมถะวิปัสสนาตัวทนายเองเนี่ยก็มีการฝึกอบรมในวิปัสสนากรรมฐานมาไม่ว่าจะจากเด็กก็ตามหรือจะจากใครก็ตามจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ตามอย่างน้อยที่สุดตัวทนายเองเนี่ยก็มีความมีคือมีความได้ศึกษามาบ้างจะศึกษาแบบไหนก็ตามสุดท้ายก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ดีดังนั้นขอให้อยากใช้หลักธรรมคำสอนที่ตัวเองปฏิบัติมารู้จักปล่อยวางให้เป็นรู้จักให้อภัยให้เป็นรู้จักวางเฉยให้เป็นอะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ ไม่เป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนต่อผู้อื่นไม่เป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเองให้ยุติเถอะขอแค่นี้เลยคืออย่าไปสร้างเหตุปัจจัยให้มันเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกันมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมมากเพียงพอแล้วช่วยกันในการเจริญพระศาสนาดีกว่าถูกว่ากันไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนในการใช้กฎหมายเพราะอะไรเพราะมันจะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจการเสียเวลากันทั้งสองฝ่ายเอาเวลาที่เสียเวลาที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเดินเข้าโรงพักออกจากโรงพักเนี่ยไปเดินเข้าสถานที่ต่างๆที่เขาต้องการธรรมะพระเจ้าที่เขากำลังมีความทุกข์อยู่เดินเอาความเอาเอาหลักคำสอนพระเจ้าที่ตัวเองศึกษาดีแล้วเนี่ยไปบอกเอาเวลาเหล่านี้ที่ไปฟ้องร้องร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยเอาธรรมะไปให้คนอื่นจะเกิดประโยชน์กว่า
ค่ะคุณแพรรี่ล่ะคะเห็นสอดคล้องกับทางด้านของอาจารย์เบียร์ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการให้ปล่อยวางให้วางลงก่อน
ค่ะ เอ่อหมายถึงว่าถ้าไปบอกเขาว่าคงยากแหละถ้าเขาจะวางเขาคงวางไปแล้วแต่ว่าหนูว่าโบราณเขาชอบพูดเนาะว่าอย่าตักน้ำรดหัวตอแต่หนูว่าตักรดก็บ้างก็ดีบางทีตอมันก็จะได้เย็นขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าเนี่ยน่าชื่นชมอาจารย์เห็นไหมคะขนาดคุณไปพยายามไปร้องทุกข์ไปกล่าวโทษอาจารย์นู่นนี่นั่นแต่ว่าในมุมนึงเนี่ยอาจารย์เขาไม่เคยมีจิตคิดพยาบาทอาฆาตหรือว่าคิดว่าจะดำเนินคดีกับคุณหรือว่าอะไรใดๆไม่มีเลยในวิสัยของคนปฏิบัติธรรมก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
แต่ว่ากับหนูอาจจะไม่ใช่นะถ้าแบบว่ามาร้องทุกข์หนูส่งเดชอะไรอย่างเงี้ยหนูก็สวนเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าเป็นหนูอย่างเงี้ยหนูอยากให้ละอายใจบ้างเถอะแล้วก็อย่างที่อาจารย์จตุรงค์พูดในรายการท่านอาจารย์จตุรงค์ก็พูดดีนะว่าอย่าใช้สิทธิ์ทางกฎหมายหรือใช้สิทธิ์ทางศาลแบบพร่ำเพรื่อในมุมหนูหนูมองว่าคนเป็นทนายทนายรู้แหละว่าทนายมันต้องว่าความใช่ไหมอ่ะทนายมันต้องขึ้นศาลเข้าใจแต่ว่าในมุมนึงมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณเอากฎหมายหรือเอาความรู้ในทางกฎหมายที่คุณมีมาช่วยเหลือชาวบ้านมาทำงานเพื่อเพื่อสังคมเพื่ออะไรดีกว่าคุณจะไปกล่าวโทษร้องทุกข์คนกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะซึ่งคุณเป็นทนายคุณก็รู้ข้อกฎหมายดีอยู่แล้วว่ามันเข้าไม่เข้ายังไงอะไรแบบเนี้ยหนูว่าทำในส่วนที่ควรทำดีกว่าไหมไม่ใช่จะมาจ้องมาฟ้องร้องคนแบบอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์มีอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไร ค่ะ
หมายถึงอย่างกรณีของพี่แพรรี่เองก็ถูกทนายธรรมราชฟ้อง ถ้าเราสู้ก็ฟ้องกลับเหมือนกัน
เยอะนะหนูว่าแต่ว่าเขาไม่ได้ฟ้องหนูโดยตรงด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าเขารับเป็นทนายโจทก์ที่ให้พระอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเคยเคยแต่หนูว่าไม่ได้ยังไม่ได้เจอเขาในศาลโดยตรงแต่ว่าเคยมีทีมทนายที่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 ดูแลหนูในคดีที่หนูโดนเขาฟ้องอะมีค่ะมีค่ะ ร้องทุกข์อยู่เรื่อยๆอ่ะ ค่ะ
ค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ทนายธรรมราชถูกตบเนี่ยคุณแพรรี่ก็ออกมาแสดงจุดยืนแบบเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงในในส่วนนี้ค่ะอยากให้
ก็ต้องไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะหนูรู้สึกว่า ความรุนแรงมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเนาะไม่ว่าไม่ว่าจะกับใครต่อให้ทำกับคนที่เราไม่ชอบเราก็รู้สึกว่านั้นไม่ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เขา หนูอยากให้ทนายธรรมราชได้รับบทเรียนในแบบที่เขาควรจะได้รับเช่นเขาประพฤติตัวไม่เหมาะสมเขาก็ถูกภาคทัณฑ์โดยถ้าเขาประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะคะเขาก็ถูกภาคทัณฑ์โดยสภาทนายความให้เขาได้รับบทเรียนได้รับโทษในแบบที่เขาควรได้รับหรือถ้าเขาไปฟ้องร้องใครโดยที่ไม่มีมูลเหตุอะไรเงี้ยแล้วถูกฟ้องร้องกลับเขาได้รับโทษตามกฎหมายแบบที่เขาพยายามจะทำกับคนอื่นแบบนี้หนูจะรู้สึกว่าแบบนี้เป็นสิ่งที่มันชอบธรรมและมันเป็นสิ่งที่มันจะสอนตัวเขาว่าเขาควรว่าว่าเขาควร ประพฤติตัวหรือว่าต้องทำตัวยังไงแต่ต้องไม่ใช่ด้วยวิธีการที่อยู่ดีๆมีใครไปชกหน้าเขาอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเหมือนไปยิ่งไปสร้างความชอบธรรมให้เขาซึ่งวันนี้เขาไปเขาไปร้องเนี่ยคนเห็นใจอาจารย์เบียร์มากนะครับคนจะรู้สึกว่าเอ้าแค่นี้ต้องมาร้องอาจารย์เบียร์เหรอมันได้เหรอเป็นทนายทำไมทำอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่พอโดนชกหน้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยมันเหมือนเราไปสร้างความชอบธรรมให้เขาเลยว่าเนี่ยเห็นไหมแล้วผมก็มาใช้สิทธิ์ทางทางทางศาลของผมผมมาใช้ใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องตามปกติแต่เนี่ยผมก็ถูกทำร้ายอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็กลายเป็นว่าเออคนที่ไปทำอย่างเงี้ยกับเขาก็ไปสร้างความชอบธรรมให้เขาอีก
แต่ส่วนหนึ่งก็มองว่าเอ๊ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าจัดฉากไหมคะ สร้างสร้างข่าวขึ้นมาได้ไหมคะ
อ้าวจัดฉาก ใครจะล็อกใครจะใครจะแบบใครจะยอมเจ็บตัวขนาดนั้นนะคะนักแสดง
อืม
ตุ๊กตาทองคำแล้วล่ะค่ะถ้าจัดฉากกันขนาดนั้นหนูว่าไม่จัดฉากหรอกเขาก็ไม่คาดคิดด้วยว่าจะมีคนกล้าแบบนั้นอย่างที่หนูเห็นเขาให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่าเพราะว่าเขาอยู่หน้ากองปราบอย่างเงี้ยเขาก็คงคิดว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วแหละแต่มันก็อุกอาจจริงนะคะในความรู้สึกของหนูว่าโอ้ยพื้นที่ราชการแบบนั้นแต่ทำไมถึงแบบละหลวมกันไปหรือเปล่านิดนึงอืม
อย่างนี้ไปไหนต้องระวังไหมคะเพราะว่าท่านอำนาจก็บอกว่าเออเนี่ยมาถึงกองปราบแล้วก็ยังมีคนมาสวมรอยเข้ามาได้ใช่
อย่างหนูกับอาจารย์เบียร์เหรอนะหนูว่าไม่รู้สึกนะหนูก็ไม่รู้สึกหนูยังคุยกับอาจารย์เบียร์เลยเนาะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ต้องละหนูไม่ต้องระมัดระวังอะไรเพราะหนูไม่ใช่คนพาล
ไม่ใช่คนพาล
หนูไม่ใช่คนพาลค่ะหนูไม่ใช่คนอันธพาลค่ะ
ไปไหนพกปืนไหมคะ
โอ้ พกแต่กระโถนอาจารย์พกกระโถนใช่ไหมคะพกอย่างมากก็กระโถนค่ะ
เพราะ อืมค่ะอยากอยากให้ทางคุณแพรรี่ได้ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์เบียร์หน่อยค่ะเรื่องคำสอนของท่านอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเข้าข่ายความผิดตามมาตราสองศูนย์หกของปอาญาไหม
ค่ะเรื่องไหน ไม่ก็วันนี้วันนี้พี่เนี่ยพี่อันนบนี่ครับพี่ทนายเป้งก็พูดในรายการแล้วว่ามันไม่เข้าข่ายหรอกการคุณจะไปฟ้องร้องอะไรใครมันต้องดูหลายอย่างดูองค์ประกอบเยอะแยะดูทั้งหมดที่เขาพูดในรายการดูเจตนาเป็นสำคัญเลยคนจะทำผิดกฎหมายอาญาไม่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 ผิดกฎหมายอาญามันดูที่เจตนาแล้วก็องค์ประกอบทั้งหมดใช่ไหมครับสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าไม่ไม่เข้าเลยอย่างนี้ก็แย่สิแล้วที่มันน่าที่มันน่าตลกคือสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดดันไปดันไปสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านรองผอ.สำนักพุทธออกมาพูดด้วยคือมันรับกันในข้อเท็จจริงในข้อมูลที่ว่า
อืม อืม
เออเดี๋ยวนี้คณะสงฆ์ก็เริ่มมีนโยบายบอกพระว่าเอออย่าสร้างอย่าสร้างเสนาสนวัตถุเยอะอย่าสร้างเสนาสนวัตถุใหญ่โตเพราะว่าโดยที่สุดท้ายแล้วมันไม่มีคนดูแลจริงๆวัดใหญ่แต่ว่าพอเนี่ยเหมือนพอออกพรรษาแล้วพระหนุ่มเณรน้อยที่บวชกันเฉพาะแค่ในพรรษาสามเดือนก็สึกไปหมดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่มีคนดูแลจริงๆมันก็กลายเป็นภาระใครอะสร้างใหญ่โตแบบนี้แล้วพอแบบไม่มีนกพิราบจริงเหรอคะไม่มีนกไปขี้แบบที่อาจารย์เบียร์พูดเหรอ
อืม
เออหมาหมาวัดไม่เป็นขี้กากเลยต้องถามไม่จริงหมาวัดแต่ละตัวเนี่ย <laughs> ไม่มีขี้กากเลยเหรอคะสะอาดสะอ้านแล้วก็ที่อาจารย์เบียร์พูดมันเป็นข้อเท็จจริงทั้งนั้นน่ะหนูรู้สึก
แสดงว่าอยากจะให้กลับไปมองกับสถานการณ์ปัจจุบันว่ามันสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะไม่เข้าข่ายความผิด อะไรกับการแสดงความเห็นแบบนี้
ในมุมหนูหนูรู้สึกว่ามันเลอะเทอะมากเลยอะเหมือนเพ้อเจ้อที่อาจารย์เบียร์ชอบพูดอะเพ้อเจ้อมากกับเรื่องนี้นะคะหนูรู้สึก
อืม โอเค อยากฝากอะไรถึงคุณธรรมราชไหมคะอีกนิดเดียวอีกนิดนึง
ระมัดระวังตัวนะคะแล้วก็หนูว่าไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแต่ว่าหนูอยากให้พี่พี่ธรรมราชอะสงบเสงี่ยมมากกว่านี้เถอะแล้วเอาเวลาที่มีค่าของพี่ไปทำสิ่งที่ควรทำดีกว่าอย่ามาหนูไม่อยากหนูไม่อยากใส่ร้ายเขาว่าเขา เล่นกับกระแสสังคมหรือว่าอะไรใดๆแต่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะโบราณบอกว่าเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งอย่างเงี้ยอย่าทำเลยแล้วก็ระมัดระวังโดยเฉพาะพี่ธรรมราชอ่ะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางศาสนาด้วยออกมามี action เรื่องเวลาใครมาพูดเรื่องพระเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็ชอบจะออกมามี action เพราะเขาอาจจะถือว่าเขาทำงานเพื่อศาสนาด้วยมีครูบาอาจารย์ที่เขาเคารพไม่เป็นไรอันเนี้ยทุกคนมีสิทธิ์ทำได้หนูทำได้อาจารย์เบียร์ทำได้ทนายธรรมราชก็มีสิทธิ์ทำได้แต่อยากให้ระมัดระวังเรื่องการไปพาดพิงเรื่องการอคติไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่าแต่ให้ระวังเรื่องความอคติต่อศาสนาอื่นอย่าไปพาดพิงศาสนาอื่นในเรื่องที่ไม่ควรพาดพิงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ชอบหนูว่าหนูไม่ชอบอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เบียร์แต่อย่าไปว่าร้ายกล่าวร้ายศาสนาอื่นอย่าทำเด็ดขาดนะคะซึ่งพี่ธรรมราชเขาอาจจะไม่เคยทำก็ได้แต่ให้ระวังเพราะว่าอย่างเคสเนี้ยคนที่ทำร้ายเขาอ้างว่าที่ทำเพราะว่าไม่พอใจที่พี่ธรรมราชไปแตะ
พาดพิงศาสนาอื่น
ศาสนาของเมียเขาที่เขานับถืออันนี้ต้องระวังหนูว่าต้องระวัง
อือฮึ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ฮะ
ถือไว้ก่อน ขอถือไว้หน่อย
ได้ได้ดูคลิปหลายรอบเลย
เออเฉพาะในโหนกระแสน่ารีรันน่าจะประมาณสิบรอบค่ะ
โดนต่อยอยู่นั่น
รู้สึกแบบอ้าว <laughs> พี่หนุ่มก็เคยยี่เหลือเกินสิบกว่ารอบ
แต่พี่หนุ่มก็บอกว่าเห็นใจนะ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ค่ะค่ะเห็นใจทุกคนเห็นใจหมดหนูก็เห็นใจแต่จริงๆไม่เห็นด้วยนะคะเรื่องการใช้ความรุนแรง
ศูนย์เจ็ดสามครับ
มันเกินไปจุดหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ดแปดครับ
รู้แหละว่าหมั่นไส้เขารู้ว่าอะไรแต่ทำอย่างนั้นมันก็เกินไป
หมีครับ
โอ้ยรุนแรงไป
มันมันฟังขึ้นไหมอ่ะศาสนาของภรรยาแล้วแบบเออแค้นแทนหรือ
หมี ครับ ใช่ครับ
ยิงไป
อืม
จากอมรินทร์
ครับผมครับ
ทั้งสองท่านมือถือนี่หน่อยนะคะ
หนึ่งสองเจ็ด
เออ อ่าตรงกลางตรงกลาง วันนี้มาชุดแดงแรงฤทธิ์
ใช่จริงๆใส่มาแต่เมื่อวานแล้วนึกว่าจะได้ออกตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
บอมแต่
เรียบร้อยไหมคะพี่
ใส่
มี
ขา
ตั้งแต่เมื่อวานอาบน้ำหรือยังคะ
ถืออยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาบแล้ว
ขอโทษขอโทษ
ถือตามมา
อาจารย์อาจารย์อาจารย์กรณีเลย
อาจารย์ กรณี
<laughs>
ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ทนายมาคนมาด้วยฮะเพราะว่าคุณเป็นทนายผม
อ่าเชิญค่ะ
เผื่อผมผิดอะไรไปคุณจะได้สะกิดผมทัน
สัมภาษณ์อาจารย์ในฐานะที่เป็นคู่กรณีโดยตรงก็แล้วกัน
ที่จริงคุณแพรรี่ก็คู่กรณีโดยตรงนะครับคุณแพรรี่เนี่ย
ท่านสามท่านเป็นคู่กรณีโดยตรง
โดน โดนเรียกหนึ่งล้านสองคดีเท่ากับสองล้าน
หยิบหยิบข้าว ข้าวกล่องผมวางไว้ตรงหลังรถ ริมกำแพง
ผมสำหรับผมก็ดูน่าสงสารนะ มันไม่ควรจะมีใครต้องโดนความรุนแรงของการใช้กำลังแบบนี้ แต่ปัญหามีอยู่ข้อเดียวครับ ว่าแล้วไอ้อย่างคุณเนี่ยไป ร้อง การที่คุณไป ร้อง การที่คุณไปฟ้องอะไรเขาสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่ได้ดูข้อเท็จจริงว่าเข้าไม่เข้า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเหยื่อกระบวนการทางกฎหมายของคุณเขาโดนอะไรบ้าง อย่างผมเนี่ย ต้องไปนอนเรือนจำหนึ่งคืนนะครับเพราะว่าตำรวจเล่นมาจับตอนห้าโมง
ทิ้งถือไม่ไหว
ไม่รู้ว่าจะแก้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ยังถ่ายอยู่
ก็จะว่ากลายเป็นว่า
ขาประจำเขาให้มาแล้วนะ เขาให้มานี่ครับอาจารย์พี่บีครับ
แฟนคลับพันธุ์แท้ มีชัยมีโชคมีหมี
ถึงชื้น
ไป นี่แฟนคลับ
ขอบคุณมากๆนะ
ให้
มากเลยจ้ะ
ให้อาหารแมวอาจารย์ทุกครั้งเลยที่อาจารย์มาโหนกระแสแฟนคลับมากเลยครับ
เขาแล้ว เห็น TikTok เขาแล้ว
เหรอ
เย็บเย็บเดียว แซวผมในรายการว่าอาจารย์จ้าง
ไป ขับรถกลับดีๆนะ
กลับดีๆจ้ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะไปหมอเสงต่อ
กลับไปดีกลับไปดีอนุโมทนาขอบคุณมาก
ค่อยๆขับนะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไม่ไปวันไหนเนี่ยเสาร์หรือวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนาะ ขับรถดีนะ ขอบใจมากเลยขอบคุณครับ ครับอาจารย์ เรื่องนี้ครับ เชิญครับ ชั้นไหนวะชั้นห้า ชั้นไหนครับ อาจารย์เดี๋ยวน้องตาลให้โทรหาด่วนนะครับ เขาจัดเสร็จแล้วแต่ว่า แต่ว่าอันนี้ไม่พอ ได้แค่นี้
อะไรไม่พอ
นะครับ
เสื่อหรืออะไร
อันเสริมทั้งหมดแล้วได้แค่นี้ครับ
แล้วอาสนะที่เหลืออยู่ไหนอ่ะ ที่ว่าไปอยู่พระธรรมกายไอ้คุณเก่งออกมายัง เรือนี้ของคุณเก่งอ่ะ
น่าจะทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่พันห้า
น่าจะพันห้า
เอาพันห้ามีเก้าอี้อีกอ่ะก็เท่ากับว่ามันจะขายแค่สองร้อย สองร้อยก็เผื่อให้คนที่ ถ้าพื้นที่เหลือเอาเก้าอี้มาเสริมเลย
เหลือเยอะเลยอาจารย์
เก้าอี้เลย
ดูสิ
อืมก็ก็เหลือเก้าอี้เลยที่เหลือก็นั่งส่วนหนึ่งนั่งพื้นส่วนหนึ่งนั่งเก้าอี้
ได้ครับก็ปูเสื่อก็เป็นรถรถรถอยู่นะครับจะเข้าห้องน้ำก่อนไหม เข้าห้องน้ำก่อนไหมใครจะเข้าห้องน้ำก่อนไหม